ในโลกยุค Digital Disruption ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นผู้รอบรู้ สามารถปรับตัวเท่าทันการเปลี่ยนแปลง และเข้าใจในทุกมิติของสังคม ทั้งด้านความเชื่อ วัฒนธรรม เศรษฐกิจ การเมือง และสิ่งแวดล้อม เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขในการใช้ชีวิต ดังที่ VTR ได้กล่าวถึงจุดมุ่งหมายของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราจึงได้มีการจัดทำหลักสูตร เพื่อให้มีความพร้อมที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีทักษะประสบการณ์ที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 ทั้งในเรื่องของ Geo Literacy Financial Literacy ทักษะการใช้ชีวิตและการทำงาน ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญที่ผู้เรียนจะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในโลกยุคปัจจุบัน ผ่านการออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมที่หลากหลาย โดยมีคุณครูผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาระการเรียนรู้ ซึ่งได้มีการร่วมกันแลกเปลี่ยนพัฒนาวิธีการจัดการเรียนรู้ ให้มีการบูรณาการนำสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น เพื่อเป็นส่วนช่วยจุดประกายความคิดสร้างสรรค์และทักษะการใช้เทคโนโลยีให้แก่ผู้เรียน จนมีผลงานด้านการจัดการเรียนการสอนที่ปรากฏเผยแพร่ในระดับต่างๆ ดังนี้ 1. นวัตกรรมการสอนเรื่อง Social Campaign ของครูทันสุวรรณได้รับรางวัล Category Award ระดับประเทศ สาขา Knowledge Building จากงาน Microsoft Innovative Teacher Leadership Award 2019 2. นวัตกรรมเรื่อง Visual Map แผนที่เสมือนจริงของคุณครูประภัสสรแจ่มจำรัสได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยมจากการนำเสนอผลงานวิชาการเพชรน้ำหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 2 3. นวัตกรรมการสอนเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการเรียนรู้ภัยพิบัติด้วย Geo Literacy ของคุณครูนราธรสุวรรณได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการนำเสนอผลงานวิชาการเพชรน้ำหนึ่ง สหวิทยาเขตศรีนครินทร์ 4. นวัตกรรมการสอนเรื่อง QR Code เพื่อการส่งเสริมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ของคุณครูอภัสราชัยดีนี ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง นวัตกรรมการสอน Best Practice โรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ 5. นวัตกรรมการสอนเรื่องการใช้บอร์ดเกมเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ของคุณครูวายโยขุนราช ได้รับรางวัลเหรียญทอง นวัตกรรมการสอน Best Practice โรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
ทั้งนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้ของเรายังให้ความสำคัญกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดประสบการณ์ที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมชมรมที่ได้จัดขึ้นตามความต้องการของผู้เรียน กิจกรรมการเรียนรู้ศึกษาดูงานนอกสถานที่ กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ในระดับต่างๆ จนมีผลงานของนักเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมาดังนี้ 1. รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ระดับชาติ การประกวดโครงงานคุณธรรม ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 2. รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ การประกวดเล่านิทานคุณธรรม ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 3. รางวัลเหรียญทองระดับชาติ การประกวดโครงงานคุณธรรม ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 4. รางวัลชมเชย รายการแข่งขันหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมเพชรยอดมงกุฎครั้งที่ 1 และ 5. รางวัลชมเชย รายการแข่งขันเศรษฐศาสตร์เพชรยอดมงกุฎครั้งที่ 11 เพราะเราเชื่อว่าในสมัยที่องค์ความรู้สามารถหาได้ทั่วไปทุกที่ทุกเวลา ประสบการณ์จะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้มาปรับใช้ในชีวิตจริงได้ ผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า ย่อมจะมองเห็นโอกาส เข้าใจตนเอง และสามารถนำความรู้มาปรับใช้ในเรื่องของการเรียน การทำงาน และการใช้ชีวิตได้
ครับ นอกจากนี้ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราก็ไม่ลืมที่จะจัดให้มีกิจกรรม ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และการอนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามของชาติให้แก่นักเรียน เช่น
กิจกรรมการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ กิจกรรมหล่อเทียนและแห่เทียนจำนำพรรษา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา และกิจกรรมรู้รักสายน้ำสืบสานประเพณี เนื่องในวันลอยกระทง
เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรม จริยธรรม และนำความรู้ ทักษะ ประสบการณ์ และความสามารถไปใช้ในทางที่ถูกต้อง และเกิดประโยชน์กับตนเอง ครอบครัว สังคมโดยรวมสืบไปครับ
กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เราพร้อมที่จะจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ และมอบประสบการณ์ที่หลากหลายให้แก่ผู้เรียน ขอเชิญชวนนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรา และพบกันที่เตรียมพัฒน์สุวรรณภูมิ